ทางที่เดินจะไกลแสนไกล แม้ว่าจะต้องเจอขวากน้ำเท่าไร ไม่พอจะทำให้ใจหยุดฝัน
ละครในกับละครนอก ถ้าพูดในเรื่องของในยุคปัจจุบันให้เข้าใจง่ายนะครับ ละครในก็คือละครที่เล่นในวัง นะครับ ส่วนละครนอกก็คือละครที่เล่นนอกวัง แต่จะมีรูปแบบของการแสดงละครที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจน และโดยสิ้นเชิงเลยก็คือ หนึ่ง ถ้าเป็นการแสดงละครในจะนิยมใช้ผู้หญิงแสดงล้วน แต่มาอีก ระยะหนึ่งก็ใช้ผู้ชายแสดงล้วนได้ นะครับ เนื้อเรื่องในการแสดงละครในก็จะใช้เพียงแค่สามเรื่อง ก็คือเรื่องอีเหนา อุณรุต และก็เรื่องรามเกียรติ์ วิธีการดำเนินเรื่องก็จะมีกระบวนท่ารำ เพลงร้องทำนองดนตรีที่แบบเฉพาะของเขานะครับ มีความประณีต มีความงดงาม มีท่วงท่าตามจารีตโบราณราชประเพณีที่แสดงสืบทอดกันมาแต่ในวังนะครับ พอมาถึงละครนอก มันคล้ายๆมันมันตรงกันข้ามเลย จะนิยมใช้ผู้ชายแสดงล้วนในยุคนั้น ที่การดำเนินเรื่องเราจะไม่ใช้วรรณคดีที่แสดงละครในสามเรื่องนั้นไม่ว่าจะเป็นสังทอง มณีพิชัย ชัยเชษฐ์ หรือสุวรรณหงส์อะไรต่างๆนี่ก็จะนำเอาออกมาเล่น วิธีการดำเนินเรื่องก็จะรวดเร็ว มีความคล่องแคล่วกระชับฉับไว เพลงร้องทำนองดนตรีก็ไม่นิยมที่จะแสดงยืดยาดกันมากมาย มันสามารถเล่นหัวตลกโปกฮาแย่กับเสนาแย่กับอะไรก็ได้ นี่เป็นกระบวนการเล่นอย่างหนึ่งที่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง